เบื่อไหมกับการท่องจำตำรากองโต ทั้งคำศัพท์และ grammar ที่น่าปวดหัว ลืมความน่าเบื่อแบบนี้ได้เลย แล้วมารู้จักวิธีการเรียนภาษาอังกฤษแบบ Wall Street English เราให้คุณเริ่มคอร์สด้วยการหัดฟังและหัดพูดจากบทสนทนาในชีวิตจริง ผ่านบทเรียนมัลติมีเดียที่ทันสมัย ซึ่งพิสูจน์แล้วว่าช่วยให้ฝึกฟังและออกเสียงได้อย่างถูกต้องแม่นยำ จากนั้นให้คุณทำความเข้าใจคำศัพท์และโครงสร้างประโยคที่คุณได้ฟังด้วยแบบฝึกหัดในคู่มือการเรียนส่วนตัวของคุณ และเข้าเรียน Encounter Class กับอาจารย์เจ้าของภาษา ซึ่งเป็นชั้นเรียนที่มีนักเรียนเพียง 4 คน โดยมีอาจารย์แนะนำอย่างใกล้ชิด เพื่อคุณจะได้ฝึกพูดภาษาอังกฤษจริง ๆ โดยไม่ต้องแปลไทยในหัวก่อน และคุณจะได้เข้าเรียน Complimentary Class ทุกๆ 2 สัปดาห์ ซึ่งคุณเลือกเนื้อหาที่อยากเรียนได้เอง คลาสเพื่อเรียนต่อ เพื่อธุรกิจ เพื่อการเดินทาง หรือเพื่อการทำงาน เรียนสนุกด้วยคลาส Social Club ได้รู้จักเพื่อนใหม่ผ่านกิจกรรมและเวิร์กช็อปสนุกๆ ในบรรยากาศเหมือนใช้ชีวิตในต่างประเทศ ให้คุณรู้สึกผ่อนคลายและไม่อายที่จะพูดภาษาอังกฤษ นี่แหละวิธีการเรียนที่แตกต่างของเรา ซึ่งพัฒนามาจากวิธีการเรียนรู้ภาษาของเด็กแรกเกิด เริ่มจากการฟัง พูด อ่าน เขียน และพัฒนาเป็นการสื่อสารในชีวิตจริง คอร์สเรียนของเรายืดหยุ่น ยุ่งแค่ไหนเรียนได้ครบไม่ต้องขาดเรียน เนื้อหาเข้าใจง่าย เพราะได้เรียนในระดับที่เหมาะสมกับตัวคุณมากที่สุด สัมผัสคอร์สภาษาอังกฤษที่ดีที่สุดได้แล้ววันนี้ที่ Wall Street English.